เรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะยังไม่จบ คนที่เข้าไปทำการสนับสนุนทักษิณชินวัตรซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าใครเข้าไปสนับสนุนนะครับเตรียมพร้อมได้เลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่นอนก็ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งรพ.ตำรวจทั้งกรมราชทัณฑ์ถูกฟ้องร้องเรียบร้อยผลจะออกมาเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับนักโทษเทวดานะครับประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นปรากฏว่า มีการเปิดโปงฮะว่าไม่มีการพบนะทักษิณหรือนักโทษเทวดาอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจและก็กล้องของโรงพยาบาลตำรวจถึงขั้นเสียเลยทีเดียว
ขออนุญาตให้ท่านวัชระได้แถลงแล้วก็หลังจากท่านได้แถลงเสร็จก็เชิญสื่อมวลชนออกนะครับเรื่องประชุมก็เป็นเรื่องภายในเดี๋ยวผมก็ออกไปแถลงคนเดียวนะครับ นะครับเชิญท่านวัชระครับได้พูดถาม
ขอบคุณท่านประธานที่วินิจฉัยครับ ท่านประธานครับวันนี้ผม แขวนพระมาด้วยนะครับ คือ ผมแขวนพระ ในหลวง รัชกาลที่เก้า ผมแขวนพระอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระรัชกาลที่เก้าครับ และผมมาถาม
ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะ
คำถาม
ครับพูดพูดพูดเป็นประเด็นเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณท่านชูศักดิ์ คีรีมาศทองครับ
คือเอ่อ
ท่านวัชระเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับท่านท่านสุภครับ
ขออนุญาตขอ ขออนุญาตท่านประธานครับ คือ ตอนนี้เราขอพูด ตรงๆก็คือขอ เราอย่าไปเล่นการเมืองคือเอาเรื่องจริงๆมาพูดกันคือเราไม่ต้องใช้วหารนะฮะก็คืออยากขอให้ ผู้ร้องเนี่ย เข้าประเด็นเลยว่าอะไรนะฮะไม่ต้องมาใช้วลีโวหารคือเรามีอะไรพูดกันตรงๆให้สื่อมวลชนทราบแล้วก็เสร็จจากที่ประชุมปุ๊บก็ท่านประธานขอเป็นแถลงให้ให้ทางท่านสื่อมวลชนทราบนะครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านวัชระเข้าเรื่องนะครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง ผู้ร้องเรียน ซึ่ง ได้ ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร เพื่อ ให้ศึกษาปัญหาข้อเท็จจริง กรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตร ว่าได้พักรักษาตัว อยู่ที่ชั้นสิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจตลอดเวลาจริงหรือไม่ นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง การที่ นช.ทักษิณชินวัตร ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คือเข้าเรือนจำวันที่ ยี่สิบสอง พอพ้นเที่ยงคืน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ได้เดินทาง ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ถามว่า นายแพทย์ ที่รักษาหรือตรวจอาการ ของนายทักษิณชินวัตร ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น ได้มีการตรวจ จริงหรือไม่ และมีความจำเป็น ที่จะต้องไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลตำรวจ ใช่หรือไม่ และ ในการก้าวเท้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพของนายทักษิณชินวัตร เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดทุกๆตารางนิ้ว กล้องวงจรปิดดังกล่าว ขอให้ท่าน ได้ทำเป็นคลิป ตลอดเวลาที่นายทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำขอให้นำส่งต่อคณะกรรมาธิการ และเมื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว ปรากฏว่า ผมทราบว่ากล้องวงจรปิด ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น เสีย ทุกชั้นเสียทุกห้อง ตั้งแต่ปีที่แล้ว จึงไม่อาจที่จะมีภาพนช.ทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจ มาให้กับ สาธารณชนได้ แต่อย่างไรก็ตาม คุณณัฐีทองประดาษ ผู้บัญชาการเรือนจำ ได้ให้การยืนยันต่อคณะกรรมาธิการเมื่อที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาว่า ผู้คุม ได้ถ่ายภาพนช.ทักษิณชินวัตรตลอดเวลาทุกๆสองชั่วโมง เพื่อรายงานให้กับคุณณัฐีทองประดาษผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จึง ขอให้ คุณณัฐีทองประดาษนำภาพนายทักษิณชินวัตรที่ถ่ายไว้ตลอดเวลาที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ส่งให้ต่อคณะกรรมาธิการ และ ผมทราบว่า เมื่อก้าวเท้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นายทักษิณชินวัตร ซึ่งต้องกรอกข้อความ หรือให้รายละเอียดกับ เรือนจำ ต้องลงทะเบียนประวัตินักโทษตามแบบรทหนึ่งศูนย์หนึ่งครับท่านประธาน แบบประวัติรทหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขนาดเท่านี้ครับนี่คือขนาดเท่าของจริง มีจำนวนสี่หน้า ท่านประธานบอกว่า นช.ทักษิณชินวัตร ไม่ได้ตัดผมแม้แต่เส้นเดียว ผมจำได้ เช่นเดียวกันครับแม้แต่แบบทะเบียนประวัตินี้ นช.ทักษิณชินวัตรก็ไม่ได้กรอกแม้แต่ตัวอักษรเดียว โดยเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้คุมชั้นผู้น้อย เขาเกรงกลัว เขาไม่กล้าสอบถาม และผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้สั่งการ ให้นช.ทักษิณชินวัตรกรอกใบทะเบียนประวัตินี้เหมือนกับนักโทษทั้ง สี่แสน คนทั่วประเทศ ถามว่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีข้อยกเว้นอะไร ท่านมีข้อยกเว้นอะไร ที่ ไม่ให้ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ต้องกรอกทะเบียนประวัตินักโทษนี้ซึ่งมี รวมกันทั้งหนังสืออายัดตัวผู้ต้องขัง เรื่องราวเกี่ยวกับการอภัยโทษเรื่องราวเกี่ยวกับการพักโทษ และเจ้าพนักงานทะเบียน ต้องลงชื่อ ในหน้าที่สี่ ท่านประธานครับ เป็นไปได้อย่างไร ที่นักโทษคนเดียวในสี่แสนคน ไม่ได้ กรอกประวัติแม้แต่ตัวอักษรเดียว ตรงนี้ ท่านทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ต้องตั้งกรรมการสอบสวนเพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านประธานครับและสุดท้ายนี้ขอให้ท่านประธานได้กรุณาเปิดคลิป ตามที่ผมได้นำเสนอท่านประธานก่อนที่ท่านสื่อมวลชนจะได้ออกจากห้องนี้ขอขอบคุณครับ
ครับผมขออย่างนี้นะครับ เอกสารที่ท่านวัชระขอเนี่ยขอให้ขอผ่านท่านประธานและกรรมการนะครับกรรมการจะทำถึงหน่วยงานนะครับและจะแจ้งผู้ร้องนะครับเชิญสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวค่อยแถลงทีเดียวนะครับ
ความรู้สึกของทุกท่านก่อน ความรู้สึกของทุกท่านวันนี้นี่ พี่น้องประชาชนเนี่ย วางหัวใจเป็นกลาง ไม่มีอคติ ท่านเชื่อไหม ว่า นักโทษชายทักษิณชินวัตร ป่วย ขั้นตีทูต ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้ เชื่อไม่เชื่อ ท่านเชื่อไหม ว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรคุณพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่ป่วย อาการหนัก ต้องอยู่ในห้อง สังเกตอาการตลอด เชื่อไหม สิ่งนี้แหละครับ คือความรู้สึก ของประชาชน ผมบอกโดยสุจริตใจนะครับ ตั้งแต่เห็นนายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ท่านได้แสดงออกต่อสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโชว์ ไม่ว่าจะเป็นการชกมวยชกลมว่ายน้ำกิจกรรม active ต่างๆเรียกว่าเกือบจะเป็นกิจกรรมแบบ adventure เลยล่ะวิ่งขึ้นเขาบ้างวิ่งขึ้นเนินบ้าง ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ว่า ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ท่านจะป่วย ถึงขั้นติดเตียง ถ้าอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ไม่สามารถขยับไปไหนได้ มีอาการป่วยอย่างเดียวครับคือป่วยติดเตียง ประการที่สอง ในวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ เดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นคือมารับ โทษตามคำพิพากษา หากสภาพของนายกรัฐมนตรีทักษิณ ลงจากเครื่องบินเจ็ต กัลฟ์สตรีมหกห้าศูนย์ แล้วอยู่ในรถพยาบาล เปิดหวอรับมาจากลานจอดเครื่องบิน และอยู่ในรถพยาบาล นอนเตียงโบกไม้โบกมือบ้างแต่นอนเตียงและเคลื่อนรถพยาบาลนั้นไปที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวง ขึ้นเปนั่งรถเข็นหรือนั่งเปเข็นไปฟังคำพิพากษา ศาลตัดสินจำคุก แปดปี เข็นเตียงหรือเข็นรถเข็นนั่นกลับมาที่รถพยาบาล เปิดหวอ นำไปสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อทำประวัตินักโทษ หลังจากนั้น พอทำประวัตินักโทษเสร็จ ก็นำท่านที่อยู่บนเตียงหรืออยู่บนรถเข็นนี่พงาบพงาบอยู่เนี่ย ใส่รถพยาบาลออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่สิบสี่ ถ้ามันมีภาพในวันนั้น เป็นอย่างที่ผมสาธยาย พี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้คิดมากนะครับ ก็ก็คิดว่าโอ้ท่านป่วยจริง ก็ขอให้ท่านหายเร็วๆนะ หมดเคราะห์หมดเวรแล้วหมดเคราะห์หมดกรรมแล้วมารับโทษแล้วนอนขนาดนอนติดเตียงยังมารับโทษขนาดเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นเนี่ยยังมารับโทษ ประชาชนก็เห็นตลอดนี่ครับ ลงจากเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวต้องนั่งรถเข็นมาหรือมานอนเปพยาบาลมาด้วยรถพยาบาลมา ไปศาลก็ไปด้วยรถพยาบาลจากศาลไปเรือนจำไปคุกก็ไปด้วยรถพยาบาล ถ้าภาพที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นนี่ผมว่าพี่น้องประชาชนในประเทศนี่ไม่คิดมากหรอกครับ เขาอาจจะเห็นใจด้วยซ้ำว่า ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีป่วยจริงและกล้าหาญเข้ามารับโทษเป็นนักโทษชายทักษิณชิน
เมื่อสักครู่ มี ตัวแทนของโรงพยาบาลตำรวจคุณหมอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันไปเข้ากรรมาธิการตำรวจ ผมก็ถามว่าคุณหมอ พบว่า ในกฎหมายราชทัณฑ์เนี่ย เราเขียนเรือนจำเนี่ย หมายถึงที่ใช้ควบคุมขัง และคุมขังผู้ต้องขัง กับทั้งสิ่งที่ต่อเนื่อง สิ่งที่ท่านอยู่ ในทางกฎหมาย ก็ถือว่าท่านก็อยู่ในเรือนจำท่านจะออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็ถามจากคุณหมอแบบตรงๆคุณหมอยังอยู่ข้างหลังนี่เลยยืนยันว่า ท่านป่วยจริง ท่านมีหลักฐาน ตามที่ปรากฏจริง แล้วก็ในประเด็นดังกล่าว ก็เป็นเรื่อง ที่มีการรายงานก็พบว่า ถ้าผมอ่านจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำมาก็เป็นเหมือนเรื่องเดิม ก็คือว่า พบว่า ผู้ป่วย เป็นหลายโรคนะมีกล้ามเนื้อหัวใจ ขาดเลือดมีความดันโลหิตสูงไล่ไล่มาหมดนะแล้วก็เป็นความเห็นของแพทย์ ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อเช้าผมก็คุยกับแพทย์ ก็เป็นความเห็นของแพทย์ แล้วก็ได้มีการส่งไป อยากจะเรียนว่ากฎหมายราชทัณฑ์เนี่ย แล้วก็กฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง ต้องเรียนว่าพรบ เกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ย เราไม่สามารถ ที่จะดู ผล ถ้าผู้ป่วยไม่ยินยอมเมื่อกี้ผมสรุปหมอแต่หมอยืนยันว่าในการตรวจเนี่ยท่านป่วยจริงนะครับ สำหรับผมที่ถามคำถามวันนี้ ถ้าผม ได้รับรายงาน จากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่ผ่านปลัดกระทรวงเนี่ย ในหนังสือดังกล่าวที่จะมาหาผมผมเพียงแค่ทราบนะ หลังจากทราบแล้วไม่ใช่ผู้อนุมัติ ผู้อนุมัติคืออธิบดีแต่ผมก็จะได้รับ ความเห็นของแพทย์ และหลักฐานที่เกี่ยวข้อง วันนี้ผมยังไม่มีหลักฐานถึงขนาดนี้ แต่ กระบวนการตรวจสอบ ท่านอดีตนายกทักษิณ กระบวนการตรวจสอบกรมราชทัณฑ์ และกระทรวงยุติธรรมเยอะมาก เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องมาชี้แจงกรรมาธิการของสภาของวุฒิสภา ตลอดจนผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา ก็ได้เข้าไปตรวจเข้าไปดูหมด ซึ่งถ้าเรา องค์กรอย่างนั้น ก็น่าจะยอมรับได้ ถ้าผมมาพูดก็เหมือนผมจะมาแก้ตัวให้ก็อยากจะให้เรียนว่านี่คือในหนึ่งกระบวนการ สำหรับ ผู้คนอื่นที่ป่วย มีอย่างนี้บ้างหรือไม่ ก็มีรายงานก็มี และมีจำนวนมากด้วยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการบุกไปที่กรมราชทัณฑ์นะครับมีการบุกไปที่โรงพยาบาลตำรวจของกลุ่มคปท.โดยตั้มเป็นคนบุกไป นะครับที่ผ่านมาตั้มก็โวยวายว่าสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมสมัยกปปสชุมนุมก็ปรากฏว่ามีการส่งคนเสื้อแดงเข้ามาทำร้าย นะครับกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะครับอย่างต่อเนื่องก็กล่าวโทษมายังฝั่งของทักษิณนะครับขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการตำรวจนะครับก็บอกว่าวันที่สิบสอง มกราคมจะบุกขึ้นไปทำการตรวจสอบ นะครับ บนโรงพยาบาลตำรวจว่าทักษิณชินวัตรได้อยู่ บนโรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ในขณะที่วัชระเพชรทองก็ยืนยันว่าเขายืนยันด้วยความสัตย์จริงมีการโชว์พระ นะครับในที่ประชุมกรรมาธิการ ว่าเขาได้พูดด้วยความสัตย์จริงว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไม่มี นะครับภาพของทักษิณที่สำคัญอ้างว่ากล้องวงจรปิดนั้นเสียหายทั้งหมดและทักษิณก็ไม่ได้ ลงทะเบียนอย่างถูกต้อง นะครับแม้แต่ นิดเดียวนะครับเรื่องของการลงทะเบียนเป็นนักโทษซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้งหลายนั้นไม่ยอม เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจตอนนี้นะผมเรียนแล้วไงนะครับที่ผ่านมาพี่ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปยื่นฟ้องศาลนะครับเอาผิดกับทั้งกรมคุกกรมราชทัณฑ์ เอาผิดทั้ง อธิบดีนะครับแล้วก็หมอใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะมีการเอาผิด นะครับ กับ ทั้งสององค์กร นะครับที่ผ่านมาก็มีการไปร้องยังกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรและมีการไปร้อง ยังคณะกรรมาธิการนะครับของวุฒิสภาที่มีสวสมชายแสวงการเป็นประธานโดยกลุ่มคปท.นะครับตอนนี้ ทักษิณกำลังโดนบีบหนักสถานการณ์กำลังไปด้วยความตึงเครียดทวีสอดส่องปฏิเสธจะตอบหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังก้าวไกลถูกตั้งคำถามว่าไม่ทำอะไรเรื่องทักษิณคราวนี้ลากเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร นะครับถูกถามทวีสอดส่องก็อึกอักอักพูดไม่ออกองอิงก็ไม่ตอบ นะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ตั้งคำถามทุกคนคงไม่แปลกใจแล้วนะว่าทักษิณป่วยไม่ป่วย นะฮะอย่างที่สิทธาเขาบอกว่าไม่ได้สนใจไม่ได้แปลกใจว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยแต่ที่ชัวร์ๆตอนนี้ นะฮะเขาเป็นนักโทษเทวดาหรือไม่เพราะตอนเดินเข้ามา ทักษิณก็อาการปกติ นะครับเดินทางเข้ามาแต่จู่ๆเนี่ย ตอนนี้ ประชาชนเขาไม่ยอมนี่นะฮะใช้สิทธิพิเศษและทักษิณก็ยอมรับเองนะฮะว่าตัวเองทุจริต คอร์รัปชัน นะครับที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะในการยึดอำนาจ นะฮะ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะรัฐประหารที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตกลินทำการยึดทรัพย์แล้วก็อายัดทรัพย์ทักษิณเป็นการชั่วคราวนะครับและเตรียมการทำการยึดอำนาจทักษิณชินวัตร ตอนนั้นสาเหตุหลักๆในกระบวนการการยึดอำนาจมาจากการทุจริตคอร์รัปชันของทักษิณชินวัตร และสุดท้ายเมื่อทักษิณกลับมาประเทศไทย ทักษิณยอมรับสารภาพอย่างน้อยสามคดีนะครับไม่ว่าเป็นคดี Exim Bank ที่สร้างความเสียหายกว่า สี่พัน ล้าน เอาเงินของประเทศไทยไปให้พม่าแล้วมาซื้อคอมพิวเตอร์ของตนเอง นะครับในกรณีใช้นอมินีถือครองบริษัท เอ เอส นะครับและก็ปรากฏว่า ไปลดสัมปทานนะครับของ เอ เอส ทำให้รัฐเสียหายถึง สี่จุดหก หมื่นล้าน นะครับและกรณี หวยบนดินปรากฏว่าเกิดขึ้นเจ็ดงวด นะครับเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทคูณเจ็ด นะครับแล้วอ้างว่าเป็นเงินของตัวเองแล้วเอาไปแจก นะครับแล้วอ้างว่าเป็นโครงการของทักษิณ ไปไปมามาทั้งสามกรณีเป็นต้นเหตุส่วนหนึ่งในการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผ่านมา สิบเก้า กันยายน นะครับต่อมาก็มี ประธานองคมนตรีคนปัจจุบันพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาหนึ่งปีวันนี้คงชัดเจนนะฮะต้นเหตุการณ์ยึดอำนาจมาจากทักษิณคดโกง นะครับที่สำคัญสวสมชายแสวงการนะครับบอกว่านอกจากจะโกงเรื่องของการทุจริตแล้วยังมีการโกง นะครับในเรื่องของการติดคุกด้วยเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะยังไม่จบ คนที่เข้าไปทำการสนับสนุนทักษิณชินวัตรซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าใครเข้าไปสนับสนุนนะครับเตรียมพร้อมได้เลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่นอนก็ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งรพ.ตำรวจทั้งกรมราชทัณฑ์ถูกฟ้องร้องเรียบร้อยผลจะออกมาเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปแต่ที่แน่สมศักดิ์ นะครับออกมายืนยันว่าทักษิณได้รับหลักเกณฑ์แน่นอนเหมาะสมนะฮะจะเข้าหลักเกณฑ์เพื่อที่จะ กลับไปอยู่ที่บ้าน นะครับแทนคุกโดยไม่จำเป็นจะต้องติดคุกอีกต่อไปสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ นะครับมันทำให้เห็นว่าความทัดเทียมเสมอภาคและความยุติธรรมที่ทักษิณพูดอยู่เสมอและกลุ่มเสื้อแดงพูดอยู่เสมอไม่มีเกิดขึ้นจริงสิ่งนี้เรียกว่า liar หรือการโกหกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพ ชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอพร
น้ำอบไทยในคันใบน้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดิน
พื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย